กียร์เนาะ ซึ่งคุณสมบัติเพิ่มเติมที่ทางผู้ผลิตเนาะเขาได้ใส่ลงไปใน น้ำมันเกียร์นะครับมันก็จะมีพวกสาร ฟอสฟอรัสกำมะถันไอโอดีนคลอรีนนะครับพวกเนี้ยมันจะช่วยอะไรก็ช่วยลดแรงกดทับของเฟืองเกียร์นะครับเวลาเราเข้าเกียร์เนาะ อ่าไม่ให้มันเกิดเสียงดังนะครับไม่ให้เกิดเสียงดังทั้งขณะเปลี่ยนเกียร์หรือว่าขณะขับขี่นะครับ พวกสารเหล่านี้มันจะแตกตัวไปเคลือบชิ้นส่วนโลหะผิวโลหะนะครับเพื่อลดแรงเสียดทานแล้วก็ไม่ให้เกิดความเสียหายสึกหรอของเฟืองเกียร์นะครับไม่ให้มันบิ่นมันแตกมันหักนั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆนะครับคุณผู้ชม สารที่สำคัญนะครับที่เขาใส่ลงไปนะครับนอกจากจะเป็นพวก ฟอสฟอรัสกำมะถันคลอรีนไอโอดีนนะครับมันก็จะมีพวก lead naphthenate กำมะถันแล้วก็พวก lead soap polar fatty oil นะครับที่เขาได้ใส่ลงไปเพิ่มเติมอ่าสารเหล่านี้ก็ช่วยปกป้องชิ้นส่วนเกียร์ของคุณผู้ชมนั่นแหละอ่ามันก็มีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อเนาะให้เราเอ่ออ้างอิงจากคู่มือรถยนต์ของเรานั่นแหละนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้ามันมีข้อยกเว้นเนาะแต่ถ้าเราเป็นคนใช้งานรถยนต์แบบว่าบรรทุกของแบบบรรทุกผักบรรทุกปลาหรือว่าส่งของข้ามจังหวัด อ่าหรือว่าเป็นหกล้อสิบล้อเนี่ย เราควรที่จะใช้เบอร์ความหนืดเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับหรือว่าใช้ ตัว ผลิตภัณฑ์ที่มันมีมีสารต้านแรงกดทับเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้น้ำมันเกียร์มันก็มีหลายเบอร์หลายยี่ห้อเหมือนกับน้ำมันเครื่องนะครับมันก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ดับเบิลยู แปดสิบ ดับเบิลยู แปดสิบห้า ดับเบิลยู เก้าสิบ ดับเบิลยู หนึ่งร้อยไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับคุณผู้ชม อ่าพวกนี้มันก็ช่วย ลดแรงเสียดทานของเฟืองเกียร์ไม่ให้เหล็กกับเหล็กมันเสียดสีกันนั่นแหละครับคุณผู้ชม ถ้ามันเริ่มเสื่อมคุณภาพง่ายๆครับน้ำมันเกียร์สีน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์มันเริ่มเสื่อมคุณภาพก็ง่ายๆให้สังเกตจากสีน้ำมันเกียร์นะครับคุณผู้ชม สีน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเอ่อเราใช้งานเกียร์มาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วหนึ่งปีสองปีสามปีแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนกิโลนะครับ อ่ามันจะบ่งบอกได้เลยนะครับความสดใส สมมติว่าน้ำมันเกียร์มันเป็นสีแดงเนาะ สีของน้ำมันเกียร์ถ้าสมมติว่าเราใช้ไปประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตรหรือว่า หนึ่งแสน สองแสน เนี่ยสีมันก็จะไม่สีแดงแล้วนะครับคุณผู้ชมมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่าสีม่วงสุดท้ายกลายเป็นสีดำนะครับอ่า แดงแดงน้ำตาลม่วงดำนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองไปสำรวจรถของตัวเองของคุณผู้ชมดูนะครับว่า ตอนเนี้ยสีน้ำมันเกียร์ของเราน่ะ มันเป็นสีไหนควรเปลี่ยนหรือยังนะครับแล้วก็สองปัจจัยนะครับที่ทำให้ น้ำมันเกียร์เสื่อมคุณภาพไวก็มีสองอย่างนะครับ อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมที่เป็นปัจจัยที่ให้น้ำมันเกียร์ของเราเนี่ยเสื่อมคุณภาพนะครับก็อย่างแรกก็คือเป็นความร้อนความร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดไอน้ำไอน้ำมันจะไปเกาะที่ผนังเกียร์แล้วมันก็จะหยดลงไปผสมกับน้ำมันเกียร์นะครับพอมันผสมกับน้ำมันเกียร์แล้วใช่ไหม อ่ะ พอมันผสมกับน้ำมันเกียร์แล้วทีเนี้ยเราจะรู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเวลาเราเปลี่ยนเกียร์น่ะมันจะเป็นแบบสะดุดหรือว่ากระเถิบหรือว่าโยกโยกนะครับอ่ามันจะเป็นแบบว่ามันไม่ smooth อ่ะมันเข้าแล้วมันแบบ แบบปึ๊บปึ๊บแบบโยกโยกนิดๆนะครับเอออันนั้นเรียกว่ามันมีน้ำผสมไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้สำหรับหน้าร้อนเนาะ แต่ถ้าเป็นอากาศเย็นหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนเนี่ย มันจะเป็นความชื้นนะครับคุณผู้ชมความชื้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปตามเอ่อเหล็กนั่นแหละมันเข้าไปตามเหล็กมันก็จะเข้าไปผสมกับน้ำมันเกียร์นั่นแหละครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้น้ำมันเกียร์ของเราเสื่อมคุณภาพไวขึ้นนะครับสีเสืออะไรมันก็จะเปลี่ยนตามนั่นแหละเพราะว่ามันเกิดการใช้งานตลอดเวลาไม่ว่าเราจะขับหรือว่าจอดติดไฟแดง ระบบเฟืองเกียร์หรือว่าเกียร์มันก็ยังคงทำงานหมุนอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับคุณผู้ชม มันเหมือนแบบว่าเราเราเคี่ยวน้ำตาลสดหรือว่าเราเคี่ยวตังเมครับ สุดท้ายมันก็ต้องเคี่ยวมันก็ต้องเหนียวมันก็ต้องเป็นก้อนใช่ไหมครับคุณผู้ชมเขาถึงมีระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเกียร์มาให้เรานะครับคุณผู้ชม ว่ากี่กิโลเมตรมันมันไม่เปลี่ยนเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมมันต้องเปลี่ยน นอกจากว่าเออเราแบบเออเราแบบฝืนทนใช้ไปงั้นแบบให้ให้พังให้ตายกันไปข้างนึงเลย <laughs> อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมน้ำมันเกียร์เนี่ยมันต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้มันจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับยิ่งถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยยิ่งต้องเปลี่ยนเร็วเลยนะครับเพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าคุณทำงานออฟฟิศเนาะทำงานแบบว่าทำงานแบงค์ทำงานเอ่อห้างอย่างเงี้ยต้องอยู่ในเมืองใหญ่ๆต้องมีรถติดติดทีเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเงี้ย แล้วเวลาติด เกียร์มันก็ไม่ได้ติดไม่ได้อยู่นิ่งๆเหมือนเหมือนกับเราจอดอยู่นิ่งๆนะครับเกียร์มันยังคงทำงานไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ยิ่งถ้าเราแบบว่าเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งเนี่ย ถอนเกียร์เนี่ยเข้าไปเข้ามาเนี่ย การใช้การ change เกียร์หรือว่าการใช้เกียร์เนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันมันใช้งานหนักครับใช้งานหนักกว่าแบบว่าเราไปออกทริปท่องเที่ยว หรือว่าใช้งานแบบส่งผักส่งปลาส่งอาหารทะเลข้ามจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้มันมันเข้าเกียร์เดียวแล้วมัน ไปยาวเลยนะครับขับขี่ไปยาวจนกว่าจะติดไฟแดงหรือว่าจนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับอันนี้คือมันมันไม่เข้าเกียร์บ่อยไง เออไม่เข้าเกียร์บ่อยน้ำมันเกียร์มันก็เลยคล้ายๆว่ายังไม่ทำงานหนักจนเกินไประบบเกียร์ก็ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับคุณผู้ชม ก็คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าน้ำมันเกียร์ของเรามันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะจากสีแดงเป็น